พี่ยังไม่รู้เลย อธิบายละเอียดหน่อยยังนึกหน้าไม่ออกอธิบายอีกหน่อยแล้วหน้าพ่อแม่เป็นยังไง
พ่อผมสั้นแล้วก็ หน้าเรียบๆเหมือนกัน มีขนอยู่ที่คางด้วย จมูกพ่อก็ ใหญ่อยู่นิดนึงแต่ว่าจมูกแม่ เล็กอยู่นิดนึงเล็กเท่าหนูอ่ะ ฟันแม่เป็น มีแต่ฟันแท้ไม่มีฟันหลอ ตาแม่ก็ก็เหมือนตาคนตาดีอะแหละ ที่มันจะหุบสนิทเลยอ่ะ ตอนที่แม่จะไปไหนแม่จะแต่งตัวสวย ก่อนแล้วหนูก็เอามือไปจับหน้าแม่ แล้วหนูก็ชอบพูดกับแม่ว่าแม่ตัวเล็กแต่จริงๆแล้วแม่ตัวอ้วน แต่หนูไม่กล้าพูดแบบนั้น
คนที่พิการจริงๆเขาบกพร่องในการรับรู้บางอย่าง ถ้าเราสามารถพัฒนาสิ่งที่เขามีให้ดีขึ้น มันก็จะสามารถที่จะต่อยอดในการสร้างศักยภาพ และก็พัฒนาขีดความสามารถเขา
เราได้ห้องสมุดมาห้องหนึ่งที่จะมา renovate เราพยายามใช้ความรู้ที่มีอยู่ใน pre-braille หลักสูตรนะครับ แล้วก็ทำให้ทุกๆด้านของห้องนะครับ มันสามารถใช้เรียนรู้ได้
คือเป็นของเล่นที่น่าจะครบทุกด้านเพราะแสง สี เสียง สัมผัส
เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องของเซนซอรี่ต่างๆครับว่าเขาจะได้เจออะไรในอนาคตของเขาอะครับ
เด็กตาปกติครับ เวลามองจะเห็นภาพรวมก่อน แล้วเราค่อยเข้าไปเห็นภาพย่อยๆครับ ในขณะเด็กตาบอดเนี่ยเขาจะเห็นภาพย่อยๆด้วยการสัมผัสครับ เราถึงจะรู้ว่าของพวกนี้เป็นยังไง
มันคงไม่จบอยู่แค่การสร้างห้องเรียนสักห้องหนึ่ง แต่การที่เราได้สร้างคนคนหนึ่งที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็สร้างสิ่งที่ดีๆให้กับคนอื่นต่อไปในสังคม